สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือ สำนักสืบลับ เช้าตรู่ของวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2006 ลุงหวังซึ่งอาศัยอยู่ที่เมืองหยงโจว มณฑลหูหนาน ประเทศจีน ได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันเล็กๆของเขา มาที่ริมแม่น้ำเซียวสุย เพื่อตกปลา ลุงหวังโยนเบ็ดลงไปในน้ำ หวังว่าจะตกปลาใหญ่ได้ แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา วัตถุลอยน้ำที่ดูแปลกตา ได้ดึงดูดความสนใจของเขา มันดูเหมือนหุ่นของมนุษย์ที่ลอยมาตามสายน้ำ ด้วยสัญชาตญาณ ลุงหวังคิดว่านี่อาจไม่ใช่แค่หุ่นธรรมดา เขาจึงรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา และโทรแจ้งตำรวจทันที ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว และปิดกั้นริมฝั่งแม่น้ำ พวกเขาค่อยๆดึงวัตถุที่ลอยน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำอย่างระมัดระวัง เมื่อวัตถุนั้นเริ่มโผล่พ้นน้ำ ความจริงก็ค่อยๆปรากฏออกมา มันคือร่างของผู้หญิงที่ไม่มีหัว สภาพน่าสยดสยองจนไม่อาจทนดูได้ ส่วนที่เหลือของร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยของอาวุธมีคม และรอยบีบที่คอ นิ้วมือข้างขวาก็มีบาดแผลเช่นกัน ตำรวจจึงขยายพื้นที่ค้นหา และดำเนินการกู้ร่างเพิ่มเติม ในแม่น้ำอย่างละเอียดรอบคอบ หลังจากความพยายามหลายชั่วโมง ตำรวจก็พบส่วนที่เหลือของร่างกายทั้งหมด แพทย์นิติเวชทำการตรวจสอบซากที่รวบรวมได้ และพบรายละเอียดที่น่าตกใจ ในร่างกายของผู้เสียชีวิต แพทย์นิติเวชพบ DNA ของผู้ชาย ซึ่งกลายเป็นเบาะแสสำคัญในการสืบสวนคดีนี้ ตำรวจรีบดำเนินการอย่างรวดเร็ว และหลังจากการเปรียบเทียบ DNA พวกเขาก็สามารถยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิตได้ในที่สุด ผู้เสียชีวิต ชื่อเฉินชุย เป็นหญิงชราวัย 70 ปี ที่อาศัยอยู่ตามลำพัง หลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน เธอก็อาศัยอยู่กับลูกชายที่ชื่อหยู่อิงเจีย หลังจากลูกชายแต่งงานและย้ายออกไปอยู่ที่อื่น เขายังกลับมาเยี่ยมแม่บ้างเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตาม จากคำพูดของเพื่อนบ้าน ดูเหมือนว่าเฉินชุยและลูกสะใภ้จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนัก ตำรวจได้ติดต่อหยู่อิงเจียอย่างรวดเร็ว หวังว่าจะได้เบาะแสจากเขา ในขณะที่ถูกตำรวจสอบถาม เขามีท่าทีสงบมาก แม้กระทั่งตอนที่ตำรวจมาถึง เขาก็ไม่ได้แสดงความตกใจมากนัก เมื่อถูกถามถึงการติดต่อครั้งสุดท้ายกับแม่ เขาอ้างว่าไม่ได้ติดต่อกับแม่มานานแล้ว ซึ่งคำกล่าวนี้ขัดแย้งกับผลการสอบสวนของตำรวจ ที่พักของอิงเจียอยู่ห่างจากบ้านของเฉินชุยเพียง 15 กิโลเมตร และเพื่อนบ้านยืนยันว่า ทั้งสองคนยังมาเยี่ยมกันบ่อยๆ ทำไมอิงเจียต้องปิดบังเรื่องการติดต่อกับแม่ของเขา คำกล่าวที่ว่าพวกเขาไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว ขัดแย้งกับคำให้การของเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน ความขัดแย้งนี้ทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยในตัวเขามากขึ้น แต่รายงานสุดท้ายจากหน่วยนิติเวชได้ช่วยเผยความจริงบางอย่างออกมา หลังจากการเปรียบเทียบและวิเคราะห์อย่างละเอียด แพทย์นิติเวชยืนยันว่า DNA ชายที่พบในร่างของเฉินชุยตรงกับ DNA ของตัวเธอเองมาก นั่นหมายความว่า คนที่มีความสัมพันธ์กับเธออาจเป็นญาติสนิทของเธอเอง ผลลัพธ์นี้เป็นหลักฐานแน่นหนาที่มัดตัวอิงเจีย ตำรวจจึงจับกุมเขาทันที แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ อิงเจียไม่ได้พยายามหลบหนี เขาดูเหมือนกำลังรอคอยช่วงเวลานี้อยู่ และการสอบปากคำในเวลาต่อมา อิงเจียได้เปิดเผยความลับที่น่าตกใจ เขาและแม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ผิดปกติมานานถึง 26 ปี ความลับที่ขัดกับศีลธรรมนี้ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกช็อก แต่อิงเจียยังยืนยันว่าตัวเขาเองเป็นเหยื่อที่แท้จริงของความสัมพันธ์อันผิดศีลธรรมนี้หยู่อิงเจียเกิดในหมู่บ้านเล็กๆในมณฑลหูหนาน ในความทรงจำวัยเด็กของเขา ภาพของพ่อมักจะเลือนลางและห่างไกล เพราะพ่อเสียชีวิตจากอาการป่วยตั้งแต่เขายังเล็ก การจากไปอย่างกระทันหันนี้ทำให้แม่ของเขาเฉินชุยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ภาระหน้าที่ในชีวิตบังคับให้เธอต้องละทิ้งความเศร้าและย้ายจากหมู่บ้านไปหางานทำในเมืองใหญ่ เฉินชุยหวังว่าจะให้หยู่ยิงเจียมีชีวิตที่ดีกว่า ดังนั้นเธอจึงฝากลูกชายไว้กับปู่ย่าที่ชนบท แม้ปู่ย่าจะดูแลเขาในชีวิตประจำวัน แต่พวกเขาแก่ชราเกินกว่าจะใส่ใจความรู้สึกต่างๆของอิงเจีย วัยเด็กของเขามักจะอยู่คนเดียวกับเงาของตัวเอง ชีวิตเช่นนี้ดำเนินไปจนถึงปีที่เขาอายุ 17 ปี แม่ของเขาเฉินชุยเลิกทำงานในเมืองและกลับมาบ้านเกิด อิงเจียคิดว่าการกลับมาของแม่จะนำความอบอุ่นของครอบครัวที่เขาปรารถนามาแสนนานมาให้ แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าสิ่งที่รอเขาอยู่คือความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวและไม่ปกติ เฉินชุยไม่เพียงแต่ใช้เวลาทุกวันอยู่กับลูกชาย แต่ตอนกลางคืนยังนอนร่วมเตียงกับเขาอีกด้วย ชีวิตแบบนี้ทำให้อิงเจียรู้สึกอึดอัดและไม่สามารถหนีไปไหนได้ ในวันหยุดปี 1980 อิงเจียที่ไม่ได้กลับบ้านมานาน อยากจะใช้เวลาช่วงเทศกาลกับแม่ เมื่อเขากลับมา แม่ของเขาเฉินชุยได้ต้อนรับอย่างอบอุ่น และเตรียมอาหารมากมายไว้บนโต๊ะ รวมถึงเหล้าขาว1 ขวด เพื่อฉลองการกลับมาของลูกชายอย่างยินดี ในบรรยากาศอันอบอุ่นนี้ ทั้งคู่กินดื่ม และพูดคุยกันจนเผลอเมามาย เมื่อค่ำคืนมาถึง เฉินชุยประคองอิงเจียที่เมามากกลับไปที่ห้องนอน และนอนกอดเขาเหมือนตอนที่เขายังเด็ก แต่ในคืนนั้น เส้นแบ่งของเหตุผลก็พังทลายลง ภายใต้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ แม่ลูกไม่สามารถต้านทานสิ่งต้องห้ามได้ และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้น คืนนั้นกลายเป็นเงามืดในชีวิตของอิงเจีย ตั้งแต่นั้นมา เฉินชุยไม่รู้สึกละอายต่อการกระทำที่ไม่เหมาะสมระหว่างเธอกับลูกชาย แต่กลับปล่อยให้ความต้องการของตัวเองดำเนินต่อไป ต่อหน้าคนอื่นๆ พวกเขาแสดงออกเหมือนแม่ลูกปกติ ต่างคนต่างยุ่งกับชีวิตประจำวันของตัวเอง แต่พอตกกลางคืน พวกเขาก็เปลี่ยนเป็นคู่รักที่ใกล้ชิดกัน ความสัมพันธ์ที่ผิดปกตินี้ดำเนินไปหลายปี จนกระทั่งอิงเจียอายุ 20 ปี เขาหวังว่าการแต่งงานจะช่วยตัดขาดความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวกับเฉินชุยได้ แต่ในปีต่อๆมา เขาได้แต่งงาน3ครั้ง และล้มเหลวถึง2ครั้ง ทุกครั้งที่การแต่งงานล้มเหลว ต่างเป็นเพราะการแทรกแซงของเฉินชุย เมื่อเห็นลูกชายและลูกสะใภ้มีความใกล้ชิดกัน เฉินชุยก็ไม่อาจระงับความหึงหวงในใจได้ และมักจะมองด้วยสายตาที่โกรธเคือง เฉินชุยถึงขั้นแสดงท่าทีเชิงชู้สาวกับอิงเจียต่อหน้าลูกสะใภ้ เมื่อเวลาผ่านไป ลูกสะใภ้ก็ทนพฤติกรรมที่น่ารังเกียจของเฉินชุยไม่ได้ เฉินชุยใช้ทุกวิถีทางในการทำลายการแต่งงานของเขา2ครั้ง เพื่อรักษาความสัมพันธ์พิเศษกับลูกชาย ต่อมาอิงเจียตัดสินใจย้ายบ้านให้ห่างไกลจากเงาของแม่ เพื่อหลุดพ้นจากการควบคุมของแม่ ไม่นานหลังจากนั้น อิงเจียพบรักใหม่และแต่งงานอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะมีครอบครัวใหม่แล้ว แต่ทุกครั้งที่โทรศัพท์ของเฉินชุยดังขึ้น เขาก็จะกลับไปที่บ้านแม่ เพื่อทำหน้าที่ที่น่าละอาย บางครั้งเฉินชุยก็ไม่ยอมให้เขากลับบ้าน เขาจึงต้องหาเหตุผล เพื่อค้างคืนที่บ้านแม่ ชีวิตเช่นนี้ดำเนินต่อไปอีกหลายปี ภายนอกดูสงบ แต่แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยอันตราย คืนหนึ่งในปี 2006 อิงเจียนำเงินค่าจ้างที่หามาได้อย่างยากลำบากจำนวน 600 หยวน หรือประมาณ 3,008 บาท มอบให้ภรรยาทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ภรรยาของเขาคิดว่ายังขาดอีก 90 หยวน หรือประมาณ 451 บาทที่ยังไม่ได้ให้เธอ ภรรยาสงสัยว่าเขาเอาเงินนี้ไปให้แม่ของเขา ทั้งสองคนจึงทะเลาะกันอย่างรุนแรง อิงเจียที่มีความคับข้องในใจ ที่ไม่รู้จะระบายกับใคร จึงนึกถึงคำพูดของแม่เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ที่บอกให้เขากลับบ้าน เขาจึงขี่จักรยานไปบ้านแม่ เมื่อเขามาถึง ก็เป็นเวลาค่อนข้างดึกแล้ว เขาใช้กุญแจเปิดประตูเบาๆ เห็นแม่ของเขาเฉินชุย นอนดูทีวีอยู่บนเตียง เธอสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินรัดรูป และไม่ได้ใส่อะไรที่ส่วนล่าง มีเพียงผ้าห่มครึ่งหนึ่งคลุมอยู่เหมือนกับเธอรู้ว่าเขาจะมา เมื่อเห็นอิงเจียเข้ามา เฉินชุยพูดขณะนอนอยู่บนเตียงว่า ลูกกลับมาแล้ว แม่รอมาตั้ง3วันแล้ว แล้วขอให้อิงเจียมีความสัมพันธ์กับเธอ พวกเขาไม่สามารถต้านทานสิ่งต้องห้ามได้อีกครั้ง อิงเจียและแม่วัย 70 ปี ได้มีความสัมพันธ์กันอีกครั้ง หลังจากความหลงไหล อิงเจียบอกกับเฉินชุยเรื่องการทะเลาะกับภรรยาเกี่ยวกับเงินเดือน หวังว่าจะได้รับการปลอบโยน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ เฉินชุยไม่ได้ปลอบโยนเขา กลับเริ่มด่าทอภรรยาของเขาแทน โดยบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่หยาบคายและเอาแต่ใจ เฉินชุยแนะนำอิงเจียว่า ถ้าทนไม่ได้ก็หย่ากับภรรยาและย้ายกลับมาอยู่กับเธอ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เฉินชุยระบายความไม่พอใจเสร็จ เธอก็ขอเงิน100หยวน หรือประมาณ501บาทจากอิงเจีย แต่เนื่องจากอิงเจียได้มอบเงินเดือนทั้งหมดให้กับภรรยาไปแล้ว เขาจึงไม่มีเงินให้เฉินชุย เมื่อถูกอิงเจียปฏิเสธ เฉินชุยเริ่มข่มขู่เขา โดยบอกว่า ถ้าไม่ยอมให้เงินตามที่เธอต้องการ เธอจะเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม ตลอด 20 กว่าปีระหว่างพวกเขาทั้งสองคน คำพูดของเฉินชุยเหมือนอาวุธคมที่แทงเข้าไปในใจของอิงเจีย ตลอด 26 ปีที่ผ่านมา หากไม่ใช่เพราะเฉินชุยทำลายการแต่งงานของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า อิงเจียก็คงไม่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คงไม่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับภรรยาที่มีนิสัยเกรี้ยวกราด และมีปัญหาทางการเงิน เฉินชุยไม่เพียงแต่พรากช่วงวัยรุ่นของเขาไป แต่ตอนนี้เธอยังมาเรียกร้องเงินจากเขาอีก ยิ่งอิงเจียคิดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกโกรธและรู้สึกผิดกับภรรยา เขาเชื่อว่ามีเพียงการเสียชีวิตของเฉินชุยเท่านั้น ที่จะสามารถปกปิดเรื่องราวระหว่างพวกเขาได้ ความกดดันที่สะสมมานานทำให้สภาพจิตใจของเขาอยู่ในสภาวะใกล้พังทลาย และถูกความโกรธเข้าครอบงำ ในเวลาตีหนึ่งของวันรุ่งขึ้น ขณะที่แม่ของเขากำลังหลับสนิท อิงเจียพลิกตัวขึ้นคร่อมเฉินชุยและบีบคอเธออย่างแรง ไม่ว่าเฉินชุยซึ่งมีอายุเกือบ 70 ปี จะดิ้นรนยังไง อิงเจียก็ไม่คลายมือ จนกระทั่งสุดท้าย ร่างของแม่แน่นิ่งไป หลังจากที่สติกลับมา อิงเจียก็ทำเรื่องที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม เขาหาอาวุธมีคม มาทำร้ายศีรษะและนิ้วมือขวาของแม่ แล้วนำส่วนเหล่านี้ใส่ถุง และโยนลงในแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆ หลังจากทำแบบนั้นแล้ว เขากลับไปที่บ้านของแม่อีกครั้ง เขาใช้สำลีและผ้าห่มห่อหุ้มร่างของแม่ ก่อนจะโยนลงในแม่น้ำเซียวสุย ความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติระหว่างแม่ลูกคู่นี้ จึงจบลงด้วยวิธีที่รุนแรงที่สุด ในการพิจารณาคดีนี้ศาลเห็นว่าหยูอิงเจียไม่สามารถจัดการความสัมพันธ์กับแม่ของเขาเฉินชุยได้อย่างถูกต้อง และได้พรากชีวิตของแม่ไปอย่างผิดกฎหมาย การกระทำของเขาถูกพิจารณาว่าเป็นความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา แต่ในขณะเดียวกันศาลยังรับรู้ว่าเฉินชุยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติกับลูกชายตัวเองมาเป็นเวลานาน และมีการแทรกแซงในชีวิตครอบครัวของอิงเจียหลายครั้ง จนทำให้เขาหย่าร้างถึง2 ครั้ง เมื่อพิจารณาถึงท่าทีการยอมรับผิดของอิงเจีย ถึงศาลจะยังตัดสินลงโทษประหารชีวิต แต่เขาก็ได้รอลงอาญาเป็นเวลา2 ปีสำหรับเรื่องราวของคดีในวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้าง สามารถพูดคุยกับเราในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลตัวเองให้ปลอดภัยอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ